สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพันในสยามโฟนนิวและข่าวสารที่น่าสนใจ อย่างเช่น iPhone SE เปิดตัวราคาในไทยแล้ว งั้นเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรก เปิดตัว HTC สิบ สมาร์ทโฟนรุ่นท็อป เปิดตัว HTC สิบ สมาร์ทโฟนรุ่นท็อปอย่างเป็นทางการ ซึ่งมีจอแสดงผล Super LCD สาม ขนาดกว้าง ห้าจุดสอง นิ้ว ซี พี ยู Snapdragon แปดสองศูนย์ มีกล้องหลังเทคโนโลยี Ultrapixel สอง ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล รองรับการบันทึกวิดีโอ สี่ เค และยังคงเป็นวัสดุโลหะ Full Metal Body มีราคาเปิดตัวต่างประเทศ หกร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท สเปคจัดเต็มขนาดนี้หวังว่าจะมาจำหน่ายในไทยนะคะ มาต่อกันที่ข่าวที่สอง LG เผยโฉมคีย์บอร์ดไร้สายม้วนพับได้ LG เผยโฉม Rolly Keyboard สอง คีย์บอร์ดไร้สายม้วนเก็บได้ เป็นแป้นพิมพ์แบบ ห้า แถว ซึ่งเพิ่มแถวของตัวเลขขึ้นมาอีกหนึ่งแถวเหมือนแป้นพิมพ์ทั่วไป สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตผ่านบลูทูธ โดยจับคู่อุปกรณ์ได้สูงสุดถึง สาม อุปกรณ์ สามารถพับม้วนเก็บได้ แต่จะม้วนเป็นรูปห้าเหลี่ยมทรงกระบอก วางจำหน่ายในเกาหลีใต้ด้วยราคาเปิดตัว หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน วอน หรือประมาณ สามพันเก้าร้อย บาท ถ้ามีพกพาไว้ก็น่าจะสะดวกดีนะคะ มาต่อกันที่ข่าวที่สาม ZTE Blade แอล ห้า Plus วางจำหน่ายแล้วในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ZTE ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือชั้นนำของโลก ประกาศเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่าง ZTE Blade แอล ห้า Plus ในประเทศไทย มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่น่าสนใจอย่างเช่น หน้าจอกว้าง ห้า นิ้ว ชิปเซ็ตแบบ Dual Core กล้องถ่ายภาพประสิทธิภาพเยี่ยม และปุ่มเมนูที่สามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ตามการตั้งค่าของผู้ใช้งาน จำหน่ายในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ให้สเปคมาเกินราคาขนาดนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ และข่าวสุดท้าย Apple เปิดราคา iPhone SE ในไทยแล้ว Apple ประเทศไทยเปิดราคา iPhone SE แล้ว โดยจะมีทั้งหมด สอง ความจุได้แก่ สิบหก กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท และราคา สองหมื่นแปดร้อย บาทสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิก ส่วนวันวางจำหน่ายยังไม่มีรายละเอียดแต่อย่างใด ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าจะเริ่มวางจำหน่ายในไทยเมื่อไหร่ และใครที่สนใจข่าวสารด้าน ไอ ที แนะนำให้กดติดตามสยามโฟน Channel ของเราไว้ เพื่อให้พร้อมรับข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้พันขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ